คุณเคยคิดไหมว่า มหาเศรษฐีที่ล้มละลายไม่มีทายาท แต่แล้ว สิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้น สาวยากจนคนหนึ่งกำลังท้องกับลูกของเขา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความลับนี้ถูกเปิดเผย ใครคือผู้ที่ซ่อนเงื่อนงำในเรื่องนี้ อย่าพลาด เพราะทุกอย่างที่คุณรู้ อาจไม่ใช่ความจริง ยามค่ำคืนในกรุงเทพ แสงไฟนีออนส่องกระพริบไม่หยุด เสียงรถแท็กซี่วิ่งผ่านไปมา ลมเย็นปะทะใบหน้าเธอ ร่างเล็กในชุดเก่าซีด ยืนกอดท้องตัวเองแน่น เด็กในท้องดิ้นเบาๆ ราวกับรับรู้ความกลัวของแม่ ชื่อของเธอคือมีนา หญิงสาวบ้านยากจนจากต่างจังหวัด ไม่มีญาติไม่มีที่พึ่ง แต่ในท้องของเธอ กลับเป็นลูกของชายที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ เขาคือวิษณุ เจ้าสัวหมื่นล้านที่เพิ่งเสียชีวิตอย่างลึกลับ ทั้งประเทศรู้จักเขาดี เขาไม่มีลูก ไม่มีภรรยา ไม่มีทายาท ข่าวทุกช่องประกาศเหมือนกัน เจ้าสัววิษณุเสียชีวิตโดยไม่มีผู้สืบทอด แต่เธอรู้ความจริง มีนาเคยเป็นเพียงสาวเสิร์ฟร้านอาหารเล็กๆ คืนหนึ่ง เขาเดินเข้ามา สายตาของเขาเย็นชา แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เสียงนาฬิกาในร้านดังติ๊กตอก ลมหายใจของเขาเย็นเฉียบ เขาพูดเพียงประโยคเดียว มากับฉัน หลังคืนนั้น ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีก เธอไม่ได้อยากได้เงิน เธอไม่ได้ต้องการชื่อเสียง แต่ในท้องนี้ คือลูกของเขา เธอเดินไปที่หน้าคฤหาสน์ใหญ่โต ไฟส่องสว่างทุกมุม กล้องวงจรปิดหันมาตามเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงรองเท้าหนังเดินออกมาจากเงามืด ชายในชุดสูทดำ สายตาเย็นเยือกจ้องเธอ เธอเป็นใคร น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยอำนาจและคำขู่ มือของมีนาสั่นเทา เธอกุมท้องแน่น เสียงลมหายใจในความเงียบช่างดังเกินไป ฉัน ฉันมีลูกของคุณวิษณุ เขาชะงัก สายตาแข็งกร้าวเปลี่ยนไป บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว แสงไฟหน้าคฤหาสน์วูบวาบ เงาสะท้อนในกระจกบานใหญ่ เผยให้เห็นชายชราผมขาว ที่ควรตายไปแล้ว เขายืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองเธอ ริมฝีปากขยับช้าๆ เธอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอหัวใจของมีนาแทบหยุดเต้น ร่างของชายชรานั้น คือวิษณุ เจ้าสัวที่ทั้งประเทศประกาศว่าเสียชีวิตไปแล้ว ดวงตาของเขาแดงก่ำ เหมือนคนที่ไม่ได้หลับไหลมาเป็นปี ผิวหนังซีดเผือด เส้นเลือดสีคล้ำปูดโปนทั่วใบหน้า ลมหายใจของเขาหนักและแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยความเย็นยะเยือก เหมือนความตายที่คืบคลานเข้าใกล้ มีนาถอยหลังอย่างช้าๆ ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นหินเย็นเยียบ เสียงหินกรวดบดขยี้ดังในความเงียบ มือของเขายื่นออกมา นิ้วยาวเหยียดแห้งเหี่ยว เหมือนโครงกระดูกที่เดินได้ ลูกของฉัน เสียงนั้นทั้งสั่นทั้งแหบแห้ง แต่แฝงด้วยความโกรธเกรี้ยว และความคลุ้มคลั่ง ลูกของฉันต้องอยู่ที่นี่ น้ำตาของมีนาไหลอาบแก้ม เธอกอดท้องแน่น รู้ดีว่าหนีไปไหนไม่ได้ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง เหมือนกลิ่นศพที่ฝังในดินนานนับเดือน เงาดำเคลื่อนตัวเร็วผิดมนุษย์ เสียงกระซิบจากทุกทิศทางดังขึ้นพร้อมกัน เธอไม่มีทางหนีได้ ไฟทุกดวงดับลงทันที เหลือเพียงแสงจันทร์สลัว ส่องลงบนร่างหญิงสาวผู้สั่นเทา และเงาอันน่าสะพรึงที่คืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆเสียงหัวเราะเบาๆดังแทรกขึ้นมา มันแห้งกรอบ เย็นชา เหมือนมาจากใต้ดินลึก เงาของเขายาวเหยียดบนพื้น เหมือนจะกลืนกินร่างของเธอทั้งตัว มีนาหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฝ่าเท้าสั่นระริก แต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นหิน เสียงก้าวเท้าของวิษณุ ช้าหนักหน่วง สะท้อนก้องไปทั่วคฤหาสน์ร้าง ไม่มีใคร เสียงเขากระซิบใกล้หู จนเธอขนลุกซู่ไปทั้งตัว ไม่มีใครเอาลูกของฉันไปได้ มือกระดูกของเขาแตะไหล่เธอ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งเกาะกระดูก มีนาสะอื้น น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงเด็กในท้องดิ้นแรง เหมือนรับรู้ถึงอันตราย อย่าทำอะไรลูกฉัน เธอกระซิบเสียงสั่น แต่เขาหัวเราะ ดวงตาที่มืดดำเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง จ้องตรงไปที่หน้าท้องของเธอ เด็กคนนี้ เสียงเขาเต็มไปด้วยความหลงไหลและโรคจิต เด็กคนนี้จะเป็นของฉัน ตลอดไป ลมแรงกระชากประตูเหล็กดังปึงปัง เสียงโซ่เหล็กขูดพื้นลากยาว เหมือนกับโลกทั้งใบกำลังจะถูกดูดกลืนเข้าสู่เงามืดไม่มีที่สิ้นสุด มีนาได้แต่กอดท้องแน่น ภาวนาในใจ ในขณะที่เงาร่างของเขา คืบคลานเข้ามาใกล้กว่าเดิม ทีละก้าว ทีละก้าวดวงจันทร์ที่เคยส่องสว่าง กลับถูกเมฆดำบดบัง ทั่วทั้งคฤหาสน์จมอยู่ในความมืดสนิท มีนาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ดังชัด รุนแรง เหมือนกลองที่กำลังปลุกวิญญาณ เงาของวิษณุ ยืดยาว พันรัดพื้น ล้อมเธอไว้ทุกทิศทาง กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงขึ้น เหมือนดินเปียกปนเลือดเก่าหลายปี แทรกเข้าทุกช่องลมหายใจ ลูกของฉัน เสียงกระซิบจากเงามืดรอบตัว ทวีความหลอน เหมือนเสียงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป มีนาเบิกตากว้าง น้ำตาเปื้อนเต็มใบหน้า ร่างของเขาก้าวเข้ามาใกล้ จนเธอมองเห็นแววตาว่างเปล่า ไร้ชีวิต แต่เต็มไปด้วยความปรารถนาอันน่าสะพรึง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ แตะหน้าท้องเธอเบาๆ ความเย็นแผ่ซ่านเข้าไปถึงขั้วกระดูก เด็กคนนี้คือชีวิตใหม่ของฉัน เสียงหัวเราะแหบพร่าดังสะท้อน กำแพงสูงใหญ่รอบตัว เหมือนห้องนี้เป็นหลุมศพขนาดใหญ่ ทันใดนั้น เงาดำทะยานเข้าหาเธอ รวดเร็วรุนแรง เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังฉีกเหยื่อ มีนาเงยหน้าขึ้น มองตรงไปยังเงานั้น ในวินาทีก่อนที่มันจะถึงตัวเธอ เธอกัดฟันแน่น เสียงสุดท้ายที่หลุดจากปาก เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความสิ้นหวัง ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ เสียงกรีดร้องแหลมสูง แทรกเข้ามาในความมืด ราวกับโลกทั้งใบ แตกสลายลงในเสี้ยววินาทีทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดหมุน มีนายืนตัวสั่น หัวใจเต้นรัว เสียงเลือดไหลเวียนดังก้องในหู เงาดำนั้น หยุดชะงักกลางอากาศ ราวกับบางสิ่งบางอย่างกำลังต่อต้านมัน สายลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านจากด้านหลังเธอ แต่มันไม่เหมือนลมธรรมดา มันอุ่น นุ่มนวล เต็มไปด้วยพลังที่เธอไม่เคยรู้จัก เธอก็มองหน้าท้องตัวเอง รู้สึกถึงแรงเต้น แรงขยับ ไม่ใช่แค่การดิ้นของทารก มันเหมือนแสงบางอย่างกำลังแทรกออกมาจากในท้องเธอ แสงที่บริสุทธิ์ อ่อนโยน แต่ทรงพลังจนน่าตกใจ เงาดำรอบตัวเธอ เริ่มสั่นไหว ควันสีดำหมุนวนอย่างรุนแรง เหมือนหวาดกลัวสิ่งที่อยู่ในท้องเธอ เสียงของวิษณุ แปรเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามต่ำ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ไม่ เป็นไปไม่ได้ เงาร่างของเขา ที่เคยมั่นคงแข็งแรง กลับเริ่มสั่นไหว เหมือนถูกผลักไสออกไปทีละนิด แสงจากท้องของมีนา ค่อยๆกระจายออก สว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเธอต้องหลับตาแน่น เสียงคำรามของเขา แหลมสูง ก้องสะท้อนเหมือนสัตว์ป่าถูกขัง เด็กนั่น เด็กนั่นไม่ใช่ของเธอ พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่น กำแพงรอบตัวแตกร้าว เศษกระจกปลิวกระจาย เสียงโซ่เหล็กขาดผึงดังสนั่น มีนาฝืนลืมตาขึ้น แสงสว่างเต็มห้อง เหมือนพระอาทิตย์ส่องกลางราตรี และในชั่วขณะนั้นเอง เงาดำรอบตัว รวมร่างเป็นเงาสุดท้าย ใบหน้าของวิษณุบิดเบี้ยว เต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างที่สุด เขาตะโกนลั่น เสียงสะท้อนก้องไปทั้งคฤหาสน์ ลูกของฉัน จะไม่มีวันเป็นของเธอ แสงสว่างแผ่กระจายออกจากร่างของมีนา พุ่งเข้าใส่เงาดำนั้นอย่างรุนแรง เหมือนเปลวเพลิงเผาผลาญเงาแห่งความตาย เสียงกรีดร้องสุดท้าย ของวิษณุ ดังสะเทือนเลื่อนลั่น เหมือนเสียงของผู้ที่สูญเสียทุกสิ่งไป ร่างของเขา ค่อยๆแตกสลาย เป็นผงเถ้าสีดำล่องลอยกลางอากาศ หมุนวน แล้วหายไปในความว่างเปล่า ความมืดที่เคยโอบล้อม สลายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงแสงสลัวจากพระจันทร์ ส่องกระทบร่างหญิงสาวผู้ยืนเดียวดาย มีนาทรุดลงกับพื้น หายใจหอบถี่ น้ำตาไหลอาบแก้ม ทั้งจากความหวาดกลัว และความโล่งใจ มือของเธอกอดท้องแน่น สัมผัสถึงชีวิตเล็กๆ ที่ยังคงเต้นอยู่ภายใน เสียงเงียบสงัดไปชั่วขณะ คฤหาสน์ที่เคยเต็มไปด้วยความเย็นเยือก กลับรู้สึกอุ่นขึ้นอย่างประหลาด และเสียงหนึ่ง เบาแผ่ว เหมือนเสียงลมหายใจของเด็กทารก ดังแว่วจากด้านหลังเธอ ชา ชัดเจน และเย็นเยือก แม่ มีนาชะงักนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอหันไปมอง สายตาสั่นระริก ตรงมุมห้องอันมืดมิด เงาร่างเล็กๆ ยืนอยู่เงียบๆ เด็กชายตัวน้อย ผิวซีดขาว ในตาสีดำสนิท ยืนจ้องมองเธอ ด้วยรอยยิ้มบางเบา ริมฝีปากเล็กๆ ขยับอีกครั้ง เอ่ยถ้อยคำ ที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ พ่อ บอกว่า ผมต้องอยู่ที่นี่มือเล็กๆของเด็กชาย ค่อยๆยกขึ้น ชี้ตรงมาที่หน้าท้องของมีนา แววตาของเขาว่างเปล่า แต่ลึกลงไป เต็มไปด้วยบางสิ่ง ที่เยือกเย็นเกินกว่ามนุษย์จะมี เสียงของเขา เอ่ยออกมาอีกครั้ง ชา หนักแน่น เหมือนคำสาปโบราณ ผมต้องกลับเข้าไป มีนารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ลมหายใจขาดห่วง หัวใจบีบรัดแน่นจนเจ็บแปลบ เธอส่ายหน้าช้าๆ น้ำตาเอ่อล้น สั่นสะท้านทั้งร่าง ไม่ เธอไม่ใช่ลูกฉัน แต่เด็กชาย ยังคงยืนอยู่นิ่งๆ รอยยิ้มค่อยๆกว้างขึ้น จนดูผิดธรรมชาติ เสียงฝีเท้าเล็กๆ เริ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาด เหมือนจะหักลงทุกเมื่อ บรรยากาศรอบตัว เย็นจัด ลมหายใจของมีนา กลายเป็นไอสีขาวลอยออกจากปาก เด็กชายหยุดยืนตรงหน้าเธอ แหงนหน้าขึ้นมอง สายตาทะลุเข้าไปถึงวิญญาณ ผมต้องกลับไปอยู่กับพ่อ เสียงรอบตัว เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนเสียงกระซิบหลายร้อยเสียง ซ้อนทับกันไม่หยุด ชื่อของเขา ชื่อที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่กลับดังก้องในหัวเธอ ไทม์ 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 แสงรอบตัวมืดลงอีกครั้ง ไอหมอกสีดำ เริ่มก่อตัวจากพื้น หมุนวนล้อมรอบร่างเด็กชาย มือเล็กๆ ยื่นเข้ามาหาเธอ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ สัมผัสหน้าท้องเธอ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะ แหบพร่า ดังก้องมาอีกครั้ง เป็นเสียงของวิษณุ เสียงที่ไม่ควรกลับมา ลูกของฉัน ไม่มีวันหนีพ้นเสียงหัวเราะนั้น หนักแน่น แหลมสูง สั่นสะเทือนในอก มีนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ กำลังถล่มลงตรงหน้า มือเล็กๆของเด็กชาย กดแนบกับหน้าท้องเธอ นิ้วทั้งห้าเย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งแทรกเข้าไปถึงกระดูก ภายในร่างกายเธอ เหมือนมีเงามืด กำลังแทรกซึม ไหลย้อนเข้าสู่มดลูก เข้าสู่ชีวิตเล็กๆที่เธอกำลังอุ้มไว้ เธอกรีดร้องสุดเสียง น้ำตาไหลพราก หัวใจแทบหยุดเต้น และบางสิ่งในตัวเธอ เริ่มตอบสนอง แสงสีทองอ่อน ค่อยๆแทรกออกมาจากท้อง เหมือนเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ไล่ความมืดที่กำลังบุกรุก เสียงกระซิบรอบตัว เริ่มแหลมสูง กลายเป็นเสียงกรีดร้อง ของเงาวิญญาณมากมาย เด็กชายชะงัก สายตาเขาสั่นไหว มือเล็กๆชักกลับอย่างรวดเร็ว ไม่ แสงนี่ มันไม่ใช่ของฉัน แสงจากตัวมีนา สว่างจ้า เปล่งออกมาแรงขึ้นเรื่อยๆ เงามืดรอบตัวเด็กชาย เริ่มไม่เป็นจุน เสียงของวิษณุ เปลี่ยนเป็นเสียงคำรามดิบเถื่อน เหมือนสัตว์บาดเจ็บ เธอจะไม่มีวัน เอาลูกฉันไป พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือน กำแพงรอบตัวแตกร้าว กระจกแตกละเอียดปลิวว่อน แต่แสงจากตัวมีนา กลับยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งทรงพลัง เสียงทารกในท้อง ร้องเบาๆ แต่ก้องสะท้อนในหัวเธอ เหมือนเป็นเสียงของชีวิต เสียงของผู้สืบทอด เลือดเนื้อจากชายผู้ยิ่งใหญ่ และหญิงสาวผู้ต่ำต้อย แต่กลับมีพลังมากพอ จะสั่นสะเทือนโลกใบนี้เงามืดรอบตัว ค่อยๆสลาย เหมือนเถ้าธุลีปลิวหายไปกับลม เสียงคำรามสุดท้าย ของวิษณุ เจือด้วยความเจ็บปวด และความพ่ายแพ้ ลูกของฉัน จะกลับมา ในวันที่เธอไม่คาดคิด เสียงนั้นจางหายไป พร้อมกับเงาดำสุดท้าย ที่หลอมละลายไปในแสงสีทอง บรรยากาศรอบตัว กลับมาเงียบสงัด คฤหาสน์ที่เคยเย็นยะเยือก กลับอบอุ่น เหมือนแสงอรุณแรกของวันใหม่ มีนาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอกุมหน้าท้องแน่น สัมผัสได้ถึงหัวใจดวงน้อย ที่ยังคงเต้นเป็นจังหวะ อ่อนโยน มั่นคง เหมือนเสียงปลอบโยนจากผู้พิทักษ์ เธอกระซิบเบาๆ ทั้งเสียงสะอื้นและรอยยิ้มเจือจาง แม่จะปกป้องหนู ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สายลมเบาๆ พัดผ่านหน้าต่างที่แตก พาเอาเศษกระจกเล็กๆ ปลิวว่อนกลางอากาศ สะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ แต่ลึกลงไป ในเงาสุดท้ายของคฤหาสน์หลังนี้ บางสิ่งยังคงหลับไหล รอเวลา รอวัน ที่สายเลือดแห่งความลับเติบโต และปลุกมันให้ตื่นขึ้นอีกครั้งค่ำคืนนั้น เหมือนยืดยาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมา มีนา นั่งนิ่งอยู่กลางซากปรักหักพังของคฤหาสน์ แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าที่เปื้อนน้ำตา แต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง เธอรู้ดี ว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบ ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับ และเงามืดของอำนาจ ลูกในท้องของเธอ ไม่ใช่เด็กธรรมดาอีกต่อไป เขาคือสายเลือดสุดท้าย ของตระกูลมหาเศรษฐีผู้ล่มสลาย และเขาคือกุญแจที่จะปลุกปีศาจในอดีตให้ตื่นขึ้นมาใหม่ เสียงกระซิบเบาๆ ล่องลอยตามสายลม แผ่วเบา เหมือนเสียงจากใต้พิภพ เลือดของเขาจะไม่มีวันสูญหาย ดวงจันทร์บนท้องฟ้า ดูแดงก่ำขึ้นเล็กน้อย เหมือนเป็นลางร้าย แห่งสิ่งที่กำลังจะมาถึง มีนาหลับตาลง เธอกอดท้องแน่น สัญญากับตัวเองในใจ ไม่ว่าอนาคตจะโหดร้ายเพียงใด ไม่ว่าอดีตจะตามหลอกหลอนเธอมากแค่ไหน เธอจะไม่มีวันยอมแพ้ เธอจะไม่มีวันสูญเสียลูกของเธอไป เสียงลมหายใจของเด็กในท้อง ยังคงดังก้องในความรู้สึก ชัดเจน หนักแน่น เหมือนคำสาบาน และในเงามืดของโลกใบนี้ สงคราม เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นในยามรุ่งสาง มีนาตื่นขึ้นจากการหลับตา ร่างของเธอถูกห่มคลุมด้วยความเงียบ เสียงลมหายใจของเด็กในท้อง ดังก้องในหูเหมือนการเต้นของกลองสงคราม เธอยืนขึ้น พยายามตั้งสติ แม้ว่าในหัวจะเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่ความแข็งแกร่งในตัวเธอก็กลับมา มากพอที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ ทุกอย่างรอบตัว ยังคงดูเหมือนถูกกลืนหายไปในเงามืด คฤหาสน์เก่าก็ยังคงทิ้งร่องรอยของการทำลาย บานประตูเหล็กที่ขาด หน้าต่างแตก แสงจากภายนอกแทบจะไม่สามารถทะลุเข้ามาได้ แต่มีนา ไม่กลัว มือของเธอ ค่อยๆแตะที่ผนัง รู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากนั้น เหมือนสัมผัสกับอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอรู้ว่า ยังมีบางสิ่งที่รอเธออยู่ที่นี่ บางสิ่งที่เธอไม่อาจมองเห็น แต่มันกำลังเฝ้ามองเธออยู่ นู มีนากระซิบเบาๆ เสียงที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง เธอรู้ว่า ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เธอจะปกป้องลูกของเธอจนวินาทีสุดท้าย ทันใดนั้น เสียงกระซิบแหลมคม ดังขึ้นจากทุกทิศทาง เธอไม่สามารถหนีได้ เธอหันไปทางเสียงนั้น ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากความมืด เหมือนเงาของวิญญาณที่ยังไม่ยอมจากไป แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่เงา มันเป็นสิ่งที่เธอรู้จักดี และมันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ลูกของฉันจะกลับมา เสียงนั้นทวีความเข้มข้นขึ้น เหมือนจะไม่ให้เธอหลบหนีไปไหน แต่มีนา ยืนมั่น ดวงตาของเธอสว่างขึ้น เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่มีใครจะหยุดเราได้ เธอกระซิบในใจ รู้ว่าเธอต้องต่อสู้ จนกว่าจะได้คำตอบที่แท้จริงของเรื่องนี้ สงครามระหว่างความมืดและแสงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ร่างที่ปรากฏขึ้นจากความมืด ค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ เงาของมันไม่ชัดเจน เหมือนลางร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนกระซิบจากโลกที่ไม่มีทางออก เธอไม่รู้หรอก เธอไม่รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการสิ้นสุด มีนา ยืนนิ่ง ลมหายใจสะดุด เหมือนกำลังฟังเสียงจากที่ไกลแสนไกล เสียงนั้น มันเหมือนจะหยุดเวลาทั้งหมด เธอก้าวถอยหลัง แต่เท้าที่แตะพื้น เหมือนถูกตรึงไว้ ลูกของฉัน จะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นยังคงดังแทรกเข้ามา เหมือนสะท้อนจากผนังทุกทิศทาง มีนาไม่สามารถหนีไปได้ เธอกอดท้องแน่น รู้ว่าเวลานี้ มันไม่ใช่แค่การหลบหนีจากคำสาปที่ถูกทิ้งไว้ แต่มันคือการตัดสินใจครั้งสุดท้าย เธอหันไปมองแสงจากหน้าต่าง ที่ส่องเข้ามาเป็นเส้นแคบๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนแสงสุดท้ายก่อนความมืด ถ้าเธอต้องการจะกลับไป ต้องแลกกับบางสิ่งที่เธอรักที่สุด เสียงนั้นดังก้องอีกครั้ง เหมือนเตือนให้เธอเข้าใจ ว่าเธอกำลังยืนอยู่หน้าภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป เหมือนคำสาปที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มีนาเริ่มรู้ตัว ว่าสิ่งที่เธอต้องทำไม่ใช่แค่การหาทางหลีกหนี แต่มันคือการทำลายวงจรที่ถูกกักขังไว้ ไม่ ไม่ใช่ลูกของฉัน เธอพูดออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว รู้ว่าเธอมีทางเลือกเพียงหนึ่งเดียว และในขณะที่เธอพูดคำเหล่านั้น แสงจากท้องฟ้า เริ่มสว่างจ้า เหมือนคำสาปที่กำลังถูกทำลาย ร่างของเงามืดเริ่มลอยละลิ้ว เหมือนถูกคลื่นพลังบางอย่างผลักออกไป มีนาไม่ยอมให้สิ่งนี้ยืดเยื้อ เธอก้าวไปข้างหน้า ดวงตาของเธอส่องแสง เหมือนเธอมีพลังที่จะทำลายสิ่งทั้งหลาย ครั้งนี้ ทุกอย่างจะจบลงที่นี่ เสียงคำรามของวิญญาณมืด ค่อยๆเบาลง เหมือนจะยอมแพ้ ให้กับพลังที่มีนาเรียกขึ้นมาจากภายใน แสงจากเธอร้อนแรง ราวกับดวงอาทิตย์ที่กำลังจะฟื้นฟูทุกสิ่งในโลกที่สูญเสียไป เงาที่เคยมืดมิด ค่อยๆหายไป เหมือนหยดน้ำในแสงแดด และตอนนั้นเอง มีนาได้ยินเสียงที่เงียบไปนาน เสียงของทารกในท้อง ที่ตอนนี้ร้องเสียงใส เหมือนจะยืนยันว่า การเดินทางของเธอยังไม่จบ มันเพิ่งจะเริ่มต้น เสียงร้องของทารกในท้อง ดังขึ้นอีกครั้ง เต็มไปด้วยชีวิต และความหวังที่แท้จริง มีนาเงยหน้าขึ้น แสงที่ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง เริ่มสว่างจ้า เหมือนเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ เธอยืนมั่น สัมผัสถึงพลังที่ไหลผ่านร่าง พลังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นพลังที่มากกว่าความกลัว มันเป็นพลังที่เต็มไปด้วยการปกป้อง เธอรู้ว่า การต่อสู้ยังไม่จบ การเดินทางยังไม่สิ้นสุด แต่ตอนนี้ เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่กำลังรออยู่ ทันใดนั้น เงาดำที่เคยคลุมตัวเธอ ค่อยๆหลุดออกไป เหมือนม่านที่เคยบังตา เริ่มสลายไปทีละนิด มีนาเดินไปข้างหน้า มุ่งไปยังทางที่ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหน แต่เธอรู้ว่า ทุกก้าวที่เธอก้าว คือการต่อสู้เพื่ออนาคต เพื่อชีวิตใหม่ที่เธอกำลังจะสร้าง ในขณะที่เธอก้าวออกจากซากปรักหักพัง โลกที่เคยมืดมน กลับสว่างขึ้นทีละน้อย เหมือนดวงอาทิตย์ที่เริ่มทอแสงแรกในเช้าวันใหม่ ทารกในท้องเธอ ยังคงเต้นอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสียงของชีวิตที่เติบโต มันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง การต่อสู้ครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง มีนาเดินต่อไป ไม่หันหลังกลับ เพราะเธอรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการปกป้องลูกของเธอ และก้าวไปข้างหน้า สู่อนาคตที่เธอเลือกเอง และในที่สุด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะทำให้เธอเติบโตขึ้น เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ที่พร้อมเผชิญกับทุกความท้าทาย การเดินทางนี้ เพิ่งเริ่มต้น มีนาเดินผ่านซากของคฤหาสน์ที่เคยเป็นที่มั่นของความลับและความมืด ก้าวของเธอหนักแน่น เหมือนกับว่าเธอกำลังเดินออกจากอดีตที่บอบช้ำ เพื่อเข้าสู่อนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ในใจของเธอ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ที่เริ่มขึ้น ทอแสงสีทองอ่อนๆ เหมือนการยืนยันว่า ไม่มีสิ่งใดที่สามารถหยุดยั้งเธอได้ ทารกในท้องของเธอยังคงเต้นเป็นจังหวะ เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าเธอไม่ได้เดินเพียงลำพัง ยังมีอีกชีวิตหนึ่งที่กำลังเติบโต ที่จะต้องเผชิญกับโลกใบนี้ เสียงจากเบื้องหลัง ที่เคยทำให้เธอหวาดกลัว ค่อยๆเงียบหายไป เหมือนการที่เธอได้ทิ้งมันไว้เบื้องหลัง และไม่ได้หันกลับไปอีก แต่มันยังคงอยู่ในใจ เงาของอดีตที่เธอจะต้องเผชิญในวันที่กลับมา และเธอรู้ดีว่า ความมืดที่เคยหล่อหลอมเธอ จะไม่สามารถหยุดยั้งเธอได้ เธอก้าวไปข้างหน้า ท่ามกลางความเงียบสงัด รู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากคำสาป แต่คำสาปนั้นยังคงคอยตามเธออยู่ในเงามืด การต่อสู้ที่เธอเริ่มขึ้น ไม่ได้มีจุดจบ มันจะต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อตามหาความจริง และค้นหาคำตอบจากอดีตที่หลงเหลืออยู่ ทุกก้าวที่เธอก้าว เธอรู้ว่า อนาคตของลูกเธอ จะเป็นสิ่งที่เธอต้องสร้างขึ้นมาเอง แต่ในใจของเธอ ก็ยังเต็มไปด้วยคำถาม เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เธอรู้ว่า โลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความยุติธรรม แต่มันก็เต็มไปด้วยโอกาส ที่ยังรอให้เธอพิสูจน์ตัวเอง และเธอจะไม่ยอมให้ความมืด หรือคำสาปใดๆ หยุดยั้งความหวังของเธอได้ การเดินทางของเธอจะต้องเดินต่อไป เพื่อค้นหาคำตอบ และยืนหยัดในเส้นทางที่เลือกเอง เพราะความจริงจะต้องถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แต่เธอพร้อมที่จะต่อสู้ เพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต หลังจากที่มีนาก้าวผ่านทางเดินที่เคยเต็มไปด้วยความมืดและความกลัว เธอได้พบกับแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิต ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคง และเสียงทารกในท้องยังคงดังชัดเจนในหัวใจของเธอ เหมือนการยืนยันว่าการเดินทางครั้งนี้ จะไม่สิ้นสุดแค่เพียงแค่การเอาชนะความมืด มีนาได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าจะมีความลับที่มืดมน และอดีตที่เจ็บปวดคอยตามหลอกหลอน แต่เธอก็สามารถเอาชนะมันได้ ด้วยความรักและความหวังที่เธอมี ในที่สุด เธอหยุดอยู่ที่ริมหน้าผา มองไปยังทะเลกว้างใหญ่เบื้องหน้า แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมา น้ำทะเลสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ เหมือนการเริ่มต้นใหม่ หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ทารกในท้องของเธอ เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เหมือนการบอกเธอว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ของทั้งสองชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ มีนาหัวเราะเบาๆ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงแก้ม แต่นี่ไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บปวด แต่น้ำตาของความหวังและความสงบ เราจะสร้างอนาคตใหม่ ด้วยกัน เธอกระซิบไปยังท้องของเธอ เหมือนคำสัญญา ที่เธอจะรักษาไว้ตลอดไป ในขณะที่มีนาหันหลัง ไปทางที่เดินมา เธอกลับรู้ว่า ทุกสิ่งที่เธอได้เผชิญ ทุกความกลัวและความสูญเสีย มันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะสร้างโลกใหม่ให้ลูกของเธอ และในที่สุด ท้องฟ้าเหนือหัวก็เปิดกว้าง เหมือนรับเธอเข้าสู่การเดินทางใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก การเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้น ของการสร้างอนาคตที่สดใส สำหรับทั้งเธอและลูกของเธอ แสงอาทิตย์สาดส่องมา เหมือนการยืนยันว่า ทุกการเดินทางที่ผ่านไป มีค่ามากพอที่จะทำให้ชีวิตได้เติบโตขึ้น นี่คือบทสุดท้ายของเรื่องราว ที่ไม่ได้จบแค่เพียงที่นี่ แต่จะยังคงดำเนินต่อไป ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวัง และการเริ่มต้นใหม่